สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำเมนูไส้อ่อนย่างหอมๆอร่อยๆทานกัน FC ขอสูตรมานานแล้วนะครับเชฟชาติไม่ได้ลงให้สักทีเลยฮะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแจกสูตรกันเลยนะครับพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆไส้อ่อนเลือกให้ดีนิดนึงนะครับ ข้างในเนี่ยต้องเป็นแป้งขาวๆนะครับอย่าให้มีสีเหลืองนะครับถ้ามีสีเหลืองจะมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติขมนะฮะต้องประมาณนี้นะครับนี่นะฮะเลือกสีสดๆนิดนึงนะครับเราก็จะมาหมักด้วยเกลือ แป้งมันวันนี้ไส้อ่อน1กิโลนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำส้ม เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เกลือให้แป้งมันละลายให้ดี ไม่ต้องขยำแรงนะครับ หมักไว้ประมาณ 15-20 นาที เครื่องเทศที่จะหมักไส้ก็จะมีกระเทียมวันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับรากผักชี พริกไทยขาวเม็ด แล้วก็จะเป็นลูกผักชี แล้วลงเป็นเกลือประมาณครึ่งช้อนชา แล้วโขลกให้ละเอียด ให้ได้ประมาณนี้นะครับ ไส้อ่อนล้างน้ำ 2-3 รอบให้สะอาด เราจะมาตัดแต่งไส้หลังจากต้มเสร็จนะครับหรือท่านผู้ชมจะใช้เชือกผูกตรงปลายไส้หน่อยก็ได้นะครับ เราก็ลงเครื่องเทศเพื่อดับคาวนะครับไม่ว่าจะเป็นหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับแล้วก็ลงเป็นเกลือ 1-2 ช้อนชา แล้วต้มน้ำให้เดือดให้เครื่องเทศออกกลิ่นแล้วนำไส้หมูลงต้มน้ำต้มต้องเดือดนะครับก่อนนำไส้หมูลงต้มแล้วต้มไส้หมูประมาณ 30-40 นาที ระหว่างรอเราก็มาผสมเครื่องที่จะหมักไส้กันเลยครับนำเครื่องเทศลงไปแล้วก็ปรุงรสชาติด้วย น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรมนี่นะครับตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็จะเป็นซอสฝาเขียวหรือว่าซอสปรุงรสนะครับเดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้ท้ายคลิปนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ก็จะเป็นนมข้นจืดหรือว่านมพองมันเนยนะครับลงไปเลย แล้วคลุกเคล้าละลายรสชาติให้เข้ากัน แต่งสีสันให้สวยงามด้วยสีผสมอาหารสีส้มแดงนิดหน่อยพอนะครับหรือท่านผู้ชมอยากให้สีเข้มสีค้ำก็ใช้เป็นซีอิ๊วดำได้นะครับ พอไส้ได้แล้วนะครับนี่นะฮะแล้วก็ตักขึ้น พักให้เย็นนิดนึงนะฮะแล้วก็มาตัดแต่ง นี่นะครับส่วนที่อยู่ด้านในนี่นะครับจะทำให้ไส้ย่างของเรานุ่มฉ่ำไม่แห้งแข็งกระด้างอย่าล้างออกนะครับ ตัดแต่งเป็นชิ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ย่างขายเป็นชิ้นๆไปหรือว่าจะตัดเสียบไม้ย่างขายเป็นไม้ก็ได้นะครับนำไส้ลงหมักคลุกเคล้าให้รสชาติเข้ากันให้ดีหมักทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยก็ได้นะครับพอได้แล้วก็นำมาเสียบไม้ เชฟชาติจะย่างให้ชม2แบบเลยนะครับ นี่นะครับเสียบไม้ประมาณนี้นะฮะ 5-6 ชิ้นก็ได้นะครับ ได้แล้วนำมาย่างใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนในการย่างระวังไฟจะลุกนะฮะ ใช้เป็นขี้เถ้ากบถ่านไม่ให้ไฟแรงมากก็ได้นะครับพยายามกลับไส้บ่อยๆย่างไส้ให้มีความเกรียมนิดนึงนะฮะถึงจะอร่อย แบบไม้ก็ย่างเหมือนกันเลยนะครับส่วนน้ำจิ้มแจ่วก็เลือกได้ตามชอบไม่ว่าจะเป็นแจ่วมะนาวหรือว่าแจ่วมะขามหรือจะเป็นแจ่วสูตรน้ำตาลเคี่ยว หากทำขายเชฟชาติแนะนำให้ใช้สูตรน้ำตาลเคี่ยวนะครับจะเข้ากันมากๆก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู EP นี้เชฟชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ